งาน ขุดสระหน้าวัดก็ ผ่านไปด้วยดี มีมีตายหลายโตอยู่ดอก โดยเฉพาะปลาน้อยตายหมด เห็ดแนวนี้ก็คือบ่รอดนั่นแหละ <coughs> ปลาใหญ่ก็หลายโต ปลาบางโตอยู่กับเฮา มาสิบกว่าปีอยู่แล้วตัวโตที่ตายนะดูแล้ว ไม่ต่ำกว่าห้าถึงสิบปี ปลาสวายปลาบึก แล้วก็ปลา ปลาข้อ โตเราเป็นกิโลกว่าห้ากิโล บางโตเกือบสิบกิโลที่ตายนะ เออ คือบุญเขาหน่อย อาจสิเทาน้ำนั่นแหละเจอความกระทบกระเทือน ช็อกนงช็อกน้ำน้ำ แต่ก็ถือว่าเฮารักษาชีวิต ส่วนใหญ่ของเพิ่นเอาไว้ได้ แต่ก็เป็นมีปัญหาก็คือเรื่องน้ำเนี่ย ต้องไปสั่งมาเพิ่ม ในคำว่าเทให้แค่ ถ้าไม่มีมาจริงๆก็ต้องเอาไดโวสูบเข้าอีก แล้วก็ช่วย แต่งขอบสระทีนี้ที่เขาทำยังไม่เรียบร้อยนะแต่งอีกทีนึง แกะดิน ที่มันเป็นขอบขอบ ขึ้นไปปกเอาไว้ข้าง เสาเข็มที่ตอกไว้ <coughs> ช่วยกันพัฒนาวัด ก็เมื่อวานเขาก็ช่วยอบต ญาติของอบตทุเรียนคือโยมรุน ติโกโหติกาก็โยมรุน เขาช่วยมาค่าไมโครเขาไม่ได้เอา เอาเอาเฉพาะค่าขนส่ง ก็ให้รางวัลเด็กขับรถไมโครห้าร้อยบาทค่าขนส่งไปกลับเที่ยวละพันเป็นสองพันเป็นสองพันห้า ก็กระจายไปแล้วล่ะ อันนี้ก็เหลือ ดูน้ำทีนี้ ขนขวายหาน้ำมาใส่ให้เยอะ แต่ครั้นั้นก็ปลาก็จะรอดยากเพราะน้ำยังขุ่นมัวอยู่มันมันมันน้อยเกิน
เขาสายยางส่งรถตรงนี้น้ำไหลลงไปใส่น้ำน้ำมันไหลต่อยไปน้ำมันดีมหาศาล
อืม
น้ำตอนขึ้นน้ำน้ำมันไหลน้ำมันมันบ่ค่อยหลาย ต่อสายยางเราเปิดไปเลย มันไหลเลยตรงนี้
แต่สิ ว่าสิโอ้มันก็มืดขึ้นก็สิมืดหลายตังค์นะ
หลายตาก็ดีกว่าเปิดทีมแล้วเปิดทีมหลายเทื่ออยู่กาเห็นอยู่หลายรอบอยู่
พากันต่อสายยางนี่แล้ว
เวลาไหลลงไป
ก๊อก พากัน ทำก๊อกบ่ตรงกับมองสายน้ำทำตรงกับ มักง่ายด้วยการ ต่อสายยางมันนี่เปิดน้ำทิ่มมันนี่ก็น้ำไหลก็บ่ฮู้แล้วมันมันไม่ได้ยินเสียง ไอ้ก๊อกที่มันต่อนั่นมัน มันทำให้ ไม่ได้ยินเสียงน้ำที่มันไหลลงถัง ที่จริงไม่ควรจะใส่หรอกถ้ามันมีถังกับ กับกับก๊อกน้ำมันตรงกันอยู่แล้วก็ปล่อยมันไหลธรรมชาติ ไม่ควรจะไปใส่สายยาง อันนี้น้ำมันไหลลงถังมันเสียงมันเงียบ ในขณะเดียวกันก็เงียบเราด้วยไม่ได้ยิน พอสิสอดแจ้งกัน หลายเติมแล้ว ไม่น่าจะใส่สายยาง ถ้าถ้าถังกับก๊อกน้ำมันตรงกัน ที่สำคัญเวลา เปิดแล้วน้ำมันไม่ไหลก็ไม่ไม่ปิดก๊อกเปิดทิ้งไว้ทีนี้พอน้ำมันมาก็ เอาเต็มที่เลยทีนี้ มันไหลแรง น้ำมันมาแรงเป็นช่วงเขาไปจัดน้ำกันโดยการเปิดปิดเป็นเวลานะ ต้องช่วยกันดูแลหน่อย ดูงาน สงกรานต์งานบวชฤดูร้อนนี่แหละ จะพอที่จะ มีงบมา สนับสนุนส่งเสริม แก้ปัญหาใดบ่ ต่างๆการก่อการสร้างนะครับไม่พอที่จะทำแล้วก็ไม่ทำ ปลดแต่หนี้เก่าให้ช่างเขา แต่ถ้ามีเราก็ทำ แต่ถ้ามันมีเหลือน้อยก็เก็บเอาไว้ใช้ ถ้าไม่มีกิจไม่มีงานอะไรก็ พากันลงมาทำวัดเย็นกัน ทุกรูปนั่นแหละ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยก็อย่าพากันขาดกิจวัตรพากันทำวัดสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา เป็นกิจหน้าที่ของสงฆ์เรา สวดมนต์นี่มันมีอานิสงส์หลาย ได้ฝึกสมาธิในโต ในขณะเดียวกันได้แผ่เมตตา ได้ทวนบทสวดมนต์ ได้บริหาร ข้อ ได้บริหารลิ้น ได้บริหารหลอดลมหลอดเสียง สวดมนต์นี่ กินอาหารแซ่บลิ้นเขาได้ทำงานกินอาหารแซ่บ กลิ่นปากบ่เหม็น พวกบ่ค่อยสวดมนต์นี่พวกกลิ่นปากเหม็นเน่าได้ กลิ่นบ่ค่อยดีว่าง่ายซะ พวกหมอก็บอกว่าคนที่มีกลิ่นปากเหม็น ไม่ได้เกิดจากกระเพาะ หรือลำไส้อักเสบหรือลำไส้เน่านะ พวกที่พูดมาแล้วมีกลิ่นปากเนี่ย เกิดจากปอดไม่ดี ปอดบ่ได้ขยายบ่ได้ทำงาน ปอดเสพเอาสิ่งที่บ่ดีเข้าไป พวกที่พูด ปากเป็นเหม็นนี่ มีโอกาสนอนไหลตายหลายกว่าพวกพูดพูดแล้วปากบ่เหม็น หนึ่งในจำนวนนั่นก็อย่าให้บาปให้กรรมก็คืออาจารย์พระผู้สุ บัตรปทุมทอง บางเถื่อนางรถน้ำเพลินเวลาเพิ่นเบามากนะโอ้ย รถติดแอร์เนี่ยต้องเปิดกระจกออกไปหายใจนะ กลิ่นเหม็นปาก ถ้าวันๆมันต้องพิสูจน์ลมหายใจตัวเองด้วยการเป่าลมหายใจเข้ามือแล้วก็ดมดูสิ ถ้าใครมีกลิ่นขนาดนั้นก็ รักษาหลอดลมหลอดคอตัวเองในขณะเดียวกันก็รักษาปอด โดยการ บริหารเนี่ยในการทำวัดสวดมนต์ในการทำงานให้ปอดมันทำงานเนี่ย แต่ก่อนเรานึกว่าคน ปากเหม็นเนี่ยเกิดจากการที่กระเพาะลำไส้อะไรต่างๆเนี่ย หลอดลมไม่ดีไม่ใช่ วงการแพทย์เขาบอกว่า เป็นความบกพร่องของการ ฟอกฉีดปอดเนี่ย ปอดบ่สะอาดพวกนี้ เพราะนั้นพวกปอดบ่สะอาดนี่มีสิทธิ์นอนไหลตาย นอนไปนอนมา เสลดตำข้อตำหลอดลม ปอดบ่ทำงานเจอ สิ่ง ต่างๆนี่มันห่ม อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของอนามัย มันพากันลงทำวัดสวดมนต์ ภาวนาแผ่เมตตา กำหนดลมหายใจหายใจปอดพาปอดนี่นะมันจะเป็นสุขภาพดี เราจะพากันขี้เกียจขี้ข้าน นะไอ้วันหลวงตากงก็บ่สบาย อายุอานามมากขึ้นนี่ครับ การไปรักษาตัวการไม่สบายทีหนึ่งเนี่ยมันมีผลต่อ คนอายุเยอะนะ อายุเกินแปดสิบปีแล้วเนี่ย บางทีนอนนอนโรงพยาบาลนอนแล้วนอนเลย ลมแล้วลมเลย ก็มีโอกาสฟื้น พวกเราก็โดยประมาณก็เป็นผู้สูงอายุ หกสิบปีมากโดยประมาณเยอะ ห้าสิบปีกว่าคือผมนี่ครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงของธาตุขันธ์ตัวเองเยอะ ต้องดูแลเอาใจใส่ ร่างกายคนเรานี่เวลามันทรุดทรุด มันก็รถมันหมดอายุการใช้งานนะ เวลาขับมาดีๆมันไม่มีมันใหม่มันก็ ไม่ต้องซ่อมเลยสักเรื่องไม่ต้องซ่อมสักอย่าง แต่พอมันหมดอายุการใช้งานนะไอ้นี่ก็พังไอ้นี่ก็เสียไอ้นั่นก็ชำรุด มันก็ร่างกายเรานี่แหละมันเกิดมาพร้อมเรานี่ มันอวัยวะทุกสัดส่วนถูกใช้งานมาพร้อมกันอายุการใช้งานบางชนิดนี่มันน้อยนะ พอมันหมดอายุนี่โอ้ยไอ้นู่นก็หมดไอ้นี่ก็พังไอ้นั่นก็เสื่อม จักสิรักษาโรคอย่างเยอะไปหมดอ่ะ เยอะแยะไปหมด รู้จักการบริหารตัวเอง อันนี้ดี ที่สำคัญที่สุดเราเป็นคนมีอายุมาก มันเป็นไปได้ที่ ถ้าวิบากกรรมเขามีหลาย นอนอยู่ตื่นขึ้นมาจำไผบ่ได้เลยเป็นไปได้ อะไรนะพากันเบิ่งดูแลสุขภาพ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะ เจ็บไข้ได้ป่วยจักไผสิปัวไผไว้ นักพ่อๆกันนะ อันนี้ฝากให้หูจักเบิ่งแย่งเจ้าของคนเฒ่าคนแก่ ออกกำลังกายพอสมควร แต่บ่แม่นบ่ออกเลย พักผ่อนให้เพียงพอ ที่สำคัญที่สุดใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยอยากให้สะอาดปัดกวาดทำความสะอาดฉีดน้ำฉีดท่าไล่ขนหมาขนแมวบ้างครับ อย่าสักว่าแต่เลี้ยงแล้วสกปรกผมไม่ ผมรักหมานะผมออกผมผมกอดผม ผมจูบลูบคลำมันนะละหมานะผมไม่ใช่สักว่าแต่ให้ข้าวให้มันกินนะ หมาแมวทุกตัวแต่ผมเลี้ยงเนี่ยอุ้มได้กอดได้จับได้ทุกตัวแหละ ให้มันสะอาดในขณะเดียวกันที่อยู่ที่อาศัยก็สะอาด ดังนั้นมันเป็นโรค ติดโรค มันมีเชื้อโรค เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันหน่อย บางคนเขาเป็นโรคภูมิแพ้ แพ้ขนสัตว์ ผมเองนี่ผมก็อยู่ใกล้โดนว่าไรก็กันได้ขั้นได้เสมอ ขนหมาขนแมวนี่ เพราะนั้นทำความสะอาดแน่ผู้เลี้ยงก็ได้โดยเฉพาะพระตูนี่ เออ กุฏิให้เจอน้ำถูในไว้ เออ เนี่ยหมามันเลี้ยงจักโตก็บ่รอดเพราะมันสกปรก เชื้อโรคมันเยอะตัวมันเองก็ไม่สบายเป็นโรค เดี๋ยวก็ติดเชื้อโรคในกระแสเลือดเดี๋ยวก็เป็นภูมิแพ้นะ หลวงพ่อพ้นก็หลายพระยอดก็หลาย เลี้ยงหมากันมันฉลาดนี่เว้ย นะเห่าแม้กระทั่งเจ้าอาวาสวัด มันก็มดบุญแค่นั้นนะ เนี่ยเลี้ยงหมาโง่ๆเนี่ยเจ้าของก็เดือดร้อน นะมันเดือดร้อนมาจากพระอ้วมย้อนเลี้ยงหมาโง่ๆเนี่ยเขาหูแล้วเป็นหยังจังเดือดร้อน เลี้ยงหมาบ่ฉลาดอพอลโล เออ กระทั่งโตเกิดใหม่เนอะเออ มันก็บ่ฉลาดเลย เออ เนี่ยให้เจ้าของเดือดร้อนเลี้ยงหมาหมาบ่ฉลาดเจ้าของเดือดร้อนนะ บ่ฮู้บ่บ่สังเกตบ่เป็น หมาบ่คำบ่คูน หมาคำคูนนี่สิฮู้จักโอ้สังเกตเบิ่ง จ่าโขงจ่าฝูงคนนี่ง่ายออกง่ายปั๊บเลยนะฮู้จักปั๊บคน เข้าหาไผไปจบไผ ฝากชีวิตไว้กับไผนี่หมาฉลาด หมาโง่นี่เว้ย เนี่ย เลี้ยงหมา สอนหมาให้มันเป็นให้มันฉลาดเวลามันทำผิด ตบดากมัน เวลามันทำถูกเอามือตบหัว นั่นวิธีการสอนหมาเดี๋ยวพวกเขาฝึกหมา ทีนี้หมามันจะรู้ทันทีว่าโอ้นี่กูทำผิดไว้กูเห่า เออ บ่แม่นหมาเห่าแขกหมาเห่าคน หูจักหูจักกระเซย มันหมาได้อบ่แม่นคน เออ เวลามันมันเห่าผิดหรือมันทำผิดปั๊บนี่ตบตูดมันปั้วว่าให้ มันก็สิจำได้ว่าโอ้นี่กูทำผิด เวลามันทำถูกตบหัวเบาๆมันสิหู้มันสิแยกแยะออก หมามันไม่ได้มีปัญญาพอที่จะละเอียดลึกซึ้งว่าโอ้นี่ถูกนี่ผิดนี่ กูทำผิดครั้งก่อนนะ อันนี้กูทำผิดปัจจุบันอันนี้เป็นเรื่องเก่าแก่ที่เป็นผลย้อนมาให้กูเดือดร้อนมันว่ามีอารมณ์ความฉลาดละเอียดของปานนั้นนะครับเพราะมันฉลาดปานนั้นก็อารมณ์ใกล้คนแล้วนะ แต่เพราะมันไม่มีนะครับเขาต้องต้องทำ ซ้ำซากซ้ำซากเพื่อมันจำได้ว่านี่คือมันทำถูกนี่คือมันทำผิด อ่าบ่แม่นว่าโมโหมากก็ตีมันสะสายจักมองใดมองใดดีใจก็ตบหัวแน่ตบหางแน่มันงง เออมันงง ตกลงกูทำถูกหรือเปล่าวะนี่เจ้านายตบหัวกูเนี่ยเอ๊ะกูทำผิดหรือเปล่าเจ้านายตบหัวกูเนี่ย มันบ่ได้ครับ สัตว์เดรัจฉานเนี่ย ท่านต้อง ฉลาดสอน อย่าสักว่าแต่อยากสักว่าแต่เลี้ยง เหมือนกับผมที่ผมเลี้ยงเนี่ยอย่างวัดป่าผมไปครั้งแรกเนี่ย หมาไม่มีแมวไม่มีนะครับมีแต่ไก่ พอเราเอาหมาไปเลี้ยงแค่นั้นละไก่หายเกลี้ยง มันไก่ป่าอยู่ในวัดป่า แมวก็ตามมาหมาก็ตามมา เจอหน้ากันทีไรก็ฟัดกัน ผมก็ ใช้วิธีสอน โดยการทำโทษมัน บางตัวก็รุนแรงอ่ะ แรงพอสมควรเลยล่ะ ตัวไหนมันไม่เข้าท่าเข้าทางก็ จัดแจงครับ อย่าอย่าไปปล่อยไปเรียนไปตามธรรมชาติ แต่เวลาแขกมาเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เจ้าหลงเนี่ยไอ้หมามันเป็นหมาจรจัดเนี่ยหมา ประจบประแจงใครเลี้ยงมันมันก็ทิ้งไปอยู่กับตัวนั้น เนี่ยมันมานอนเฝ้าอยู่หน้าห้องเนี่ยแขกไปไทยมาโดยเฉพาะพระ เออ พระจุกเนี่ยมานอนอยู่นะ เวลาแขกมานะเห็นแขกมาไม่ใช่นั่งต้นโทรศัพท์ไม่ได้สนใจแขกหมาเห่าก็ไม่ได้สนใจ ไอ้อย่างนี้แขกวันนี้อาจารย์หมดดิ หมาก็นอนเฝ้าหน้าประตูหน้าบันไดเห่าว่องว่องไอ้เราก็นั่ง ไม่ได้สนใจ เดี๋ยวโยมก็ระบือไปทั่วไปหาหลวงพ่อของเอ็นอันตรายนะเว้ยหมาเฝ้าอยู่สามสี่ตัวโอ้โหจะกัดผมด้วยวันนั้นอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเห็นแขกมาทำท่าไม่ดีหมาเห่าก็ต้องรีบลงมาต้อนรับโยมมาพูดคุยโยมกันหมาออกแล้วก็ดุมัน โดยเฉพาะหมาที่มันนอนเฝ้าไอ้หลงเนี่ยมันหมาประสาทเสียหมาโรคจิต เออ ใครเลี้ยง มันติดคนนั้นแล้วก็หวงด้วยนะไอเนี่ยเขาใกล้ๆเนี่ยมันเคยคว้าไปกระทั่งน่องขาผมนั่นน่ะแต่มันกัดไม่เข้าถลอกนิดนึง ผมไล่หวดมันจนมัน เออเกือบจะสำลักน้ำตายนั่นแหละไม่กล้าเข้าวัดมาตั้งหลายวัน สอนมันเดี๋ยวนี้มันมันจึงนิ่งกับผมไอ้นี่เหลือหมาพระยอดกับไอ้ตัวเล็กเนี่ย ถ้ามันยังไม่เลิกผมจะเอาแบบนั้นใหม่นะ ประเภทไปยืนหอบ อะเกือบตายอยู่ในน้ำเลยนะประเภทหนีไม่ออกเลยนะ ผมสอนหมาผมสอนแบบนี้จริงๆนะ แต่ผมไม่ตีให้ตายหรอกผมจะทำให้มันรู้ว่า ไผเป็นไผในภาษาชาวบ้านชาวบ้าน แต่สั้นหมาจะพาเจ้าของเดือดร้อน ไอ้เรื่องนี้นะผมมีประสบการณ์ผมอยู่วัดนรนาถ อาจารย์เจ้าคุณยานอาจารย์ผมนี่แหละอาจารย์ท่าน นะหลวงพ่อคำเฮ้านี่แหละ เพิ่นเรียกบักอานหลังอานหมาพันธุ์ไทยแท้นะ โยมไปโยมมาคว้ากัดน่องตลอด เวลาโยมไปต่อว่าท่านก็เถียงแทนหมา โยมก็ไปฟ้องเจ้าพระคุณสมเด็จอ่ะ เจ้าพระคุณสมเด็จก็เตือนมาบอกให้เลี้ยงหมาให้ดีให้เป็น ก็ก็ไม่ไม่จัดแจงอ่ะ เพราะท่านก็รักของท่านไหนอ่านโอ้ยนอนในกุฏินอนในห้องมาแล้ว เออ ใครตีก็ไม่ได้ กัดขาโยมก็ไปว่าโยม ตอนหลังมาท่านสั่งเด็ดขาด ถ้าดูแลหมาไม่ได้ให้หนีทั้งคนและหมาเขาบอก ขนาดคนเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคุณนะ สมเด็จพระยังสั่งเด็ดขาดเลย เออท่านถ้าจะคุณขำดูแลหมาไม่ได้ก็ให้ให้ทั้งคนทั้งหมาหนี ปานนั่นปะนี้ เพราะเรื่องการที่หมากัดคนหรือหมาเห่าคนญาติโยมมาวัดเนี่ยมันเป็นปัญหามากนะครับ เออ ตั้งแต่นั้นมาท่านล่ามโซ่เลย ไปไหนต้องหิ้วไปตามไม่กล้าปล่อย เพราะเราเลี้ยงมันรักมันมากหมาบางตัวฉลาดหมาบางตัวหวงเจ้าของ เออแยกแยกอารมณ์ไม่ออก วันนั้นยิ่งเลี้ยงหมาเยอะๆนะ ต้องมีจิตวิทยาในการเลี้ยงนะครับ ทำอย่างนั้นมันจะกลายเป็น ไอ้อย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอกมันรุมรุมลูกหลานชาวบ้านที่เขามาวัดตัวเล็กๆเนี่ยมาทันไม่ทันลูกเขาตายเลยนะ เออ ผมถึงไม่อยากจะรับหมาที่อื่นเลยถ้าไม่ไม่ได้เกิดที่นี่โตที่นี่ถ้าหมาโตที่นี่เกิดที่นี่นะ มันจะรักผมทุกตัวแหละ หรือมามาอยู่เล็กๆ เออมันอย่างเออยู่ใต้บันไดนี่เห็นไหม แม้กระทั่งหมาหลวงพ่อสกลหลวงพ่อสกลยังจะอุ้มหมาตัวเองเลี้ยงไม่ได้ ให้ไปกินข้าวอย่างเดียวไม่ค่อยกอดไม่ค่อยอุ้ม โดนนจับสนึงแลนว่นไปว่นมา เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรือมันเกเรเนี่ยสอนมันไม่ค่อยได้เนี่ยอันตรายครับ ผมให้เลี้ยงได้หมา แต่ต้องให้เป็นหน่อยทำโทษหน่อย เออแสดงความรักให้เป็น ชี้ถูกชี้ผิดให้หมาให้เป็น เหมือนกับหมาวัดป่าเมืองเก่าเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมาทั้งแมวมันจะตกเป็นร้อยตัวก็อยู่กันได้นะครับ เออ เพราะตัวไหนมัน ไม่น่ารักตัวไหนมันรังแกตัวอื่นตัวไหนมันไม่เข้าพรรคเข้าพวกนี่ ผมจัดการเลยนะ เออบางทีผมแกล้งโมโหอย่างที่ผมแกล้งมันนั่นแหละผมไม่ได้จะฆ่ามันหรอกแต่ผมทำท่าสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทนะครับ ตั้งแต่ตัวใหญ่ที่สุดสูงที่สุดยีราฟก็ตามช้างก็ตามไปจนถึงตัวเล็กที่สุดแม้กระทั่งแมลงสาบสัตว์ทุกชนิดกลัวเสียงดังครับ จำไว้ครับ แต่เสียงดังทำท่าอย่างเนี้ยกลัวแม้กระทั่งเสือมันก็กลัว เออ เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามันทำไม่ถูกนะ ขึ้นเสียงให้มันรู้ว่านี่ไม่ถูกไม่ใช่เสียงเสมอหมดเลย อ่าจะไปหาวเขาแง่หมาสิกัดเขาไปแห้งเลยแง่อย่าไปหาวเขา เอิญมันมากินข้าวมามากินข้าว หมาเลยครับมันบ่ฉลาดพ่อพ่อที่จะแยกแยะอารมณ์ได้โอ้นี่ทำถูกไว้เจ้านายปลื้มอันนี้ทำไม่ถูก